You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you've gotta ruin this for us? Spoil the fun just
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube แอมฟอร์ดปทุมอยู่ตอนนี้นะคะ เช่นเคยที่แอมเคยบอกให้ลูกค้าว่าเข้าไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้แอมด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้แอมจะเอารถรีวิวสวยๆนะคะ มาทิ้งไว้ในช่องให้ลูกค้าได้เยี่ยมชม ให้ลูกค้าได้เลือกสรร ภายในช่องของแอมอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยนะคะ เรามาในชุดแต่งของ Wide Body F150 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็ที่ลูกค้าจองผ่านช่องทางของออนไลน์มานะคะ อันนี้เราก็แต่งให้ลูกค้าผ่านช่องทางของออนไลน์ด้วยเช่นกันนะคะ ทุกๆการติดตั้งนะคะ เราจะรีวิวให้ส่งให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ อันนี้หมดปัญหาเรื่องการจองผ่านช่องทางของออนไลน์เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูนะคะสำหรับรถยนต์ของ Ford รุ่น XL Plus เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะ ราคาจำหน่ายของเขาตอนนี้อยู่ที่ 752,000 บาทนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกหลายสีด้วยเช่นกันนะ แล้วก็ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ของดีเซลนะคะ ขนาด 2,200 ซีซี แล้วก็ให้แรงม้าถึง 160 แรงม้าด้วย และก็กำลังแรงบิดสูงสุดถึง 385 นิวตันเมตรด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งที่เรียกว่า Wide Body F150 นั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวเราพามาดูนะคะว่าชุดแต่ง Wide Body ที่กำลังสุดฮอตยอดฮิตตอนนี้นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาให้ลูกค้าบ้างนะคะ ชิ้นแรกนะคะ อยากจะบอกลูกค้าว่าชุด Wide Body นะคะ อันนี้เป็น Wide Body F150 นะคะ มิติด้านข้างของตัวรถด้านหน้าและก็ด้านหลังจะกว้างมากขึ้นนะคะ จะขยายเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3 นิ้วนะคะทำให้รถดูมิติกว้างขึ้น ใหญ่ขึ้น หนาขึ้นบึกบึนขึ้นนะคะ แล้วก็หล่อขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัว Wide Body เนาะ กระจังหน้า FORD นะคะ อันนี้เราทำการติดตั้ง ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ นั่นก็คือ FORD เป็นภาษาอังกฤษสีแดง แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวชายกันชนด้านใต้ นี้ลูกค้าให้เราทำเป็นสีทูโทนนะคะ สีดำด้านตัดสีบรอนซ์นะคะ อันนี้สวยงามมากเนาะทำให้รถดูมีมิติแล้วก็สปอร์ตมากขึ้นด้วยเช่นกัน นะคะ แล้วก็ตัว ไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ที่อยู่ใน LED 5 จุดอันนี้นะคะ อันนี้ทำการแต่งเติมเพิ่มให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ 5 จุดนะคะ อันนี้ที่ทำเป็นไฟตัดหมอกให้แล้วก็ไฟเลี้ยวให้นะคะ ให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็รวมถึงไฟตัว C อันนี้เป็นแสงสีขาวนะคะ มาคู่ตัวกับตัวชุด F150 อยู่แล้วนะคะ และก็ที่สำคัญนะพระเอกสุดในโซนของด้านหน้านะคะ จะเปลี่ยน ไฟหน้าจากไฟ reflector ธรรมดานะคะ เปลี่ยนเป็นไฟ running daytime ให้นะคะ เป็นเส้นๆ แล้วก็ใส่ครีบฉลามให้ 3 ครีบนะคะ อันนี้ใส่ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รวมถึงใส่โครมโปรเจคเตอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นวงแหวนสี แดงหรือว่าสีฟ้า อันนี้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะใช้ดวงตาสีอะไรนะ สำหรับลูกค้านะคะบอกอีกสักครั้งหนึ่งเนาะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ เราจัดให้มีชุดแต่งในใจแบบไหนนะคะ เราจัดให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการอยู่แล้วด้วยนะคะสำหรับชุดแต่งทั้งหมด และเราก็มีบริการดีๆ ทางด้านการส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะ และก็บริการด้านการไฟแนนซ์ เซ็นเอกสารถึงบ้านลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ และก็รวมถึงขั้นตอนการแต่งรถต่างๆนะคะ เราจะรีวิวในการติดตั้งอุปกรณ์แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นให้ลูกค้าดูอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะ มาเดี๋ยวแอม พาไปดูในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ ว่าจะหล่อเท่ากับด้านหน้าหรือเปล่านะคะ ค่ะเดี๋ยวเราพามาดูในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ ว่าแอมใส่ชุดแต่งหล่อๆอะไรให้กับลูกค้าท่านนี้ที่จองผ่านช่องทางของออนไลน์มานะคะ ชิ้นแรกที่ชิ้นใหญ่ ๆนะคะ หล่อๆชุดแม็กยางนะคะ อันนี้เราใส่แม็กยางลายก้านนะคะ ที่เป็นสีดำเงาด้วยนะคะ เพื่อให้รถดูสปอร์ตแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ รับเข้ากับตัวชุด wide body และมาพร้อมกับตัวล้อนะคะเป็นมาพร้อมกับยางนะคะ เป็นยาง mud terrain ขอบ 20 นะคะ ที่เราใส่เพิ่มให้ลูกค้าแล้วก็ยกให้ลูกค้า 2 นิ้วด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อให้รัศมีวงเลี้ยวไม่ชนกับนั่นเองนะคะสำหรับซีรีส์ยางของเขานะคะ เป็นซีรีส์ยาง 31 คูณ 12.5 R20 นั่นเองเป็นยาง mud terrain ที่ เหมาะกับตัวรถคันนี้มากๆนะคะ ที่ลูกค้าเลือกมาเนาะไม่ว่าจะเป็นล้อหรือว่าจะเป็นตัวยางนะคะ นี่ลูกค้าสามารถ เลือกได้ทั้งหมดด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็อัปเกรด กระจกมองข้างแบบใหม่นะคะ เป็น กระจกทรงเหลี่ยมนะคะ อันนี้มีไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงด้านข้างด้วยนะคะ เป็นไฟ LED 2 ขีดนะคะ อันนี้เต้นพร้อมกับจังหวะตัวไฟหน้าแล้วก็ไฟหรี่ด้านใต้ ในส่วนของด้านหน้าด้วยนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยม มีขนาดใหญ่นะคะ มองมิติด้านข้างได้กว้างมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับอ c เซสซอรี่เล็กๆ น้อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้ากันรอยครอบมือเปิด ตัวกันสาดฟิล์มนะคะ อันนี้เราทำการใส่แล้วก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะคะ โอเค เดี๋ยวแอมจะพามาดูในโซนของด้านหลังบ้างนะคะว่า เราทำการเสริมหล่ออะไรให้กับลูกค้าท่านนี้ ในโซนของด้านหลังอีกสักนิดหนึ่งนะคะ
Call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just get out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my sight. I have had enough of your loud parade. It's time for you to go away. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way. You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you've gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight.